สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หมวยพาเที่ยววันนี้พามาเที่ยวร้านส้มตำน้องเจนนี่นะคะ เจนนี่ร้านส้มตำแต่ในฉายาในอ่าเขตอำเภอนาเจริญนาเยีย อันนี้คือหมู่บ้านนาเยียนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี คือร้านน้องเขามีชื่อมาก แล้วก็ขายดีมากๆเป็นเป็นร้านที่ขึ้นชื่อในอำเภอนาเยียนะคะ
แม่แม่เอาโทรศัพท์ให้มันเบิ่งบ่
ก็คือร้านส้มตำตี๋นะคะ
เดี๋ยวอย่ากลับมาเอาเบิ่งยูทูบก่อน
ฉายาในอำเภอนาเยียเขาจะเรียกตำตี๋นะคะ
ยูทูบ
ก็คือ หลากหลายเมนูเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ วิธีการทำน้องทำไมว่าร้านนี้ขายดีแล้วทำไมลูกค้าติดเยอะมาก ถ้ากลางวันนี้ต้องเรียงคิวเลยนะคะ ตามมาค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน
ดีเดี๋ยวตัวนี้เอาตัวนี้
สวัสดีค่ะ น้องเจน สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ
อ่า ส้มตำหนูมีเมนูอะไรมั่ง
มีมีตำที่ขายดีก็มีตำป่านะคะขายดีสุดราคาก็
อ่าที่ตำป่านะ
ราคาก็ไม่แพงมากค่ะตำป่า
อ่าเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
เริ่มต้นที่สี่สิบบาทค่ะ
ถูกมากเลยนะคะ
ตำป่าสี่สิบตำลาวก็สี่สิบค่ะตอนนี้อัพขึ้นราคาขึ้นมาก็
อืม
ก็ไม่ได้มากแค่ก็อัพขึ้นมาแค่สี่สิบค่ะแล้วก็มีตำตีนไก่ตำป่าตีนไก่ตำกุ้งสดตำปูม้าตำรวมจะขายดีที่สุดอะค่ะใส่ทุกอย่างเลยร้อยยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อ น่ะใส่ทุกอย่างร้อยยี่สิบแต่ถ้าเป็นร้านอาหารนี่ไม่ถาดหนึ่งไม่ต่ำกว่าร้อยแปดสิบนะคะ
ได้ใช่เลยค่ะเพราะว่าไม่เอากำไรมากเอาเอาแบบพออยู่ได้นะคะไม่เยอะ
อ่าค่ะ ค่ะ แล้วร้านนี้ก็คือร้านประจำของหมวย เจ๊หมวยพาเที่ยวเนี่ย มากินที่นี่ประจำ
ค่ะ คุณแม่ก็มากินตั้งแต่
อันนี้เป็นลูกสาวนะคะ
นู่นนานแล้วค่ะ
มีศักดิ์เป็นลูกสาวนะคะ เป็นเพื่อนของลูกสาว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ร้านนี้คือมีเอกลักษณ์นะคะ
เส้นมะละกอ
เส้นมะละกอนะคะ
คือคือ
คือฝานเอง
ค่ะต้องใหญ่
ขออนุญาตนะคะ ท่านผู้ชมอยากให้เห็น นี่ คือฝานเองสับเองไม่มีขูดนะคะ
ไม่ค่ะไม่ได้ขูด
ไม่ได้ขูด
ก็คือต้องตัด
อันอันอันนี้ลูกค้าสั่งอะไรเอ่ย
ให้ได้แบบนี้ค่ะ ตำปูม้าค่ะ
ตำปูม้าอ่ะแล้วดู
ค่ะลูกค้าประจำเลยนะคะเนี่ยพี่เขาจะกินแต่ปูม้าประจำเลยค่ะ
ลิ อ๋อ ลูกค้าประจำนี่นะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้สีสัน
แม่ชิมไหมคะชิม
อยากชิมค่ะ
เอาชิมค่ะชิม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ชิมหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
วันนี้ทางช่องทางช่องเจ๊หมวยพาเที่ยว
อ่านี่ค่ะแม่
อ่า
ชิม
ขออนุญาตใช้มือนะคะบ้านๆ
ต้องใช้มือค่ะ
อืม อืมไม่ต้องชิมเลย
อร่อยไหมคะ
สุดยอด อร่อยเหมือนเดิม
ค่ะ
อันนี้หมวยกินมาหลายปีแล้วนะคะ
ปูม้าเราก็
อ่า
จะเอามาสดๆเลยนะคะ
ปูม้าก็สดนะคะ แล้วทุกอย่างก็สดแล้วที่สำคัญนะคะ ท่านผู้ชม
ปูม้าก็สดกุ้งกุ้งก็มีปูม้าก็มีค่ะ
นี่เออนี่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 สดสดทั้งนั้นนะคะ
สดค่ะ
อันนี้นำเสนอของเขตในเยียนะคะ ที่แบบขายดีที่สุดเลย
ค่ะ ตำรวมคือขายดีค่ะเพราะราคามันร้อยยี่สิบนี้ก็คือได้เยอะค่ะ
อืม แม่ คุ้มมากเลยนะคะ
คุ้มมากค่ะ ก็ก็คืออันนี้คือแปดสิบบาทนะคะ
นี่แปดสิบบาทเหรอ
ค่ะแปดสิบบาทค่ะ
โอ้หนูใส่เยอะขนาดนี้หนูไม่ขาดทุนเหรอลูก
ค่ะ หนูไม่คิดค่ะเอาเอาได้ลูกค้าได้กินไม่เอากำไรมากค่ะ
นี่นะคะแม่ค้ามีน้ำใจนะคะ เป็นแม่ค้าที่มีน้ำใจมากนะคะ
ค่ะบ้านเราเองไม่ ไม่ต้องเอากำไรเยอะ
อืมกลิ่นหอมมากนะคะ ท่านผู้ชม
ค่ะเอาเอาเอาแม่ลองลองชิมที่มันมีปูแล้ว
อืมอ่ะ
ชิมเลยค่ะ
โอ้
ชิมอีกมันจะเป็นรสชาติที่อร่อยขึ้นกว่าเดิม เห็นไหมคะ
ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมหมวยถึงมากินร้านนี้ประจำ
คือมะนาวอะไรมะเขือเทศอะไรเราก็คัดค่ะเราก็คัด
สดทุกอย่างนะคะ สดทุกอย่างนี่มะเขือเทศมีเป็นถาดๆเลยนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ เราก็ต้องคัดค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยตำหมดนะคะเนี่ย ตำหมดเลยนะคะน้ำมีขนมจีน
หมดวันละห้ากิโล ขนมจีนวันละประมาณสามสิบโลค่ะ
อ๋อแล้วก็มีแคบหมูอ่ะมีแคบหมูมีแคบหมู
ไอทีเด็ดก็คือเกี๊ยวทอดนะคะขายดีมาก
อ๋อเกี๊ยวทอดอยู่ตรงไหนลูกอ๋อนี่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 
นั่นค่ะเกี๊ยวทอดตรงนั้นค่ะ
กินกับส้มตำนะคะท่านผู้ชม
สบู่แม่ค้าก็ขายเองนะคะขายดีมาก
อ้าวมีสบู่ด้วยเป็นไงล่ะ
ของแบรนด์ดีริสค่ะ
แบนดีรีนะคะอ่าโฆษณาให้ด้วยเลยแก้อะไรมั้งลูก
ขายดีขายดี แค่นี่แหละค่ะใช้แล้วก็จะสวย
สวยสวยสวยมันหนูใช่ไหม <laughs> ไม่ต้องโฆษณายากนะแบบว่าแม่ค้าแม่ค้าเขาสวยอยู่แล้วค่ะแม่ค้าเขาหน้าสวยนะคะ
<laughs> สวยไหมแม่ค้า ค่ะ อันนี้ก็คือนี่ก็เป็นไก่ย่างทีเด็ดนะคะอร่อยนะคะ
อ่านี่ไก่ย่างของทางร้านนะคะ
ไก่ย่างสิบบาทค่ะ
อันนี้คือลูกค้า สิบบาทเองนะคะท่านผู้ชม
สิบบาทค่ะ
สิบบาทแล้วนี่ก็คือของลูกค้าที่สั่งไว้แล้วนะคะ
ค่ะของลูกค้าของใช่พี่เอาขนมจีนไหมคะ อันหน่อยแล้วจ้ะ
อ่ะมานี่มานี่มาเข้ากล้องหน่อยขออนุญาตเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อยอยากจะถามว่า
เจ็ดแปดเก้าสิบ ร้อยยี่สิบห้าบาท
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามก่อนว่าร้านนี้มาทานบ่อยไหมคะ
ค่ะ
บ่อยค่ะ
เป็นประจำเลยค่ะจะกินแต่
ร้านนี้ประประจำค่ะ
อ๋อ
ปูม้าตลอดเลย
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ นี่
ยี่สิบห้า
แม่ค้าตำจนอ้วนแล้วเนี่ย
คนซื้อก็กินจนอ้วนเหมือนกัน
เพราะว่า ใช้
คือเราซื้อก็กินจะด้วย
ใช้ใช้ใช้ปากหนักมากแบบ คนกินก็แบบโอ้โหหุ่น
ทอนเจ็ดสิบห้าบาท
นี่มีลูกค้าน่ารักน่ารักนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณนะคะคุณลูกค้าอันนี้ก็คือ
ขอบคุณค่ะ แม่ก็ไปกินเออค่ะ
สดๆนะคะให้ถ่ายแบบบรรยากาศบ้านๆสดๆให้ดูเลยนะคะว่าร้านนี้ลูกค้าเขาจะเข้าประจำ
วันนี้ยังไม่ได้นั่งเลยค่ะบุญบ้านด้วย
เออวันนี้ยังไม่ได้นั่งเลยนะคะ
เราไปดูหมอลำกัน ค่ะ
ระวังเป็นตะคริวหน่อยลูกนะ อันนี้อันนี้คุณแม่โชว์กล้องหน่อยค่ะ
เท้าจะเดินไม่ได้ อ๋อคุณแม่ค่ะคุณแม่ตัวเปลี่ยนค่ะตัวเปลี่ยนกันคนละวันคนละครึ่งวัน
อันนี้คุณแม่นี่ก็ นี่คุณแม่ก็จะตำ
จะตำเยอะกว่าลูกก็จะทำงาน
จะตำ จะตำเยอะกว่าคุณลูกเพราะว่าเขาเขาคือลูกค้าลูกค้าเยอะจน
เปลี่ยนกันทำ ใช่ค่ะ
จนต้องเปลี่ยนคนตำนะคะ
หนูก็ทำทำของขายอืม
ต้องเปลี่ยนกันแต่รสชาติอันเดียวกันนะคะเพราะเขาจะตักตวงเครื่องปรุงเอาไว้เหมือนเหมือนกันทุกครกนะคะ
ค่ะ ตอนเช้าพ่อก็ตำนะคะ
เอาคุณป๋า
คุณป๋าตำถึงสามโมงเช้า
คุณป๋าไปไหนคะ
คุณป๋าพาหลานไปขับร้าน
โอ้เสียดายนะคะคุณป๋าหล่อด้วยนะคะอยากให้เห็นนะคะคุณป๋าร้านนี้คุณป๋าหล่อนะคะ
คุณป๋าก็จะอยู่กาเช้าค่ะเจ็ดโมงถึงสามโมง
โอ้เขา นี่เขาตำส้มตำกันเป็นกะเลยนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะหนูก็อยู่จากเก้าโมงถึงเที่ยงแม่ก็อยู่ถึงค่ำ
คือ คือมันไม่ธรรมดานะตำกันเป็นกะ
ค่ะก็ต้องช่วยกัน
เออแต่เอกลักษณ์ตรงนี้คือนี่นะคะ ทุกร้านนะคะอยากอยากให้รักษาไว้นะคะส้มตำที่แบบสับเองต้มปลาร้าเองอ่ะคุณแม่ต้มเองเนาะ
เส้นมะละกอ ค่ะแม่ขูดค่ะ ค่ะ ค่ะปลาต้ม
คุณแม่ต้มเองทุกอย่าง
ต้มเอง
เพราะว่าร้านนี้
แล้วก็คัดสรรอะไรทุกอย่าง
ร้านนี้ทำไมหมวยกล้าการันตีเพราะว่าหมวยทานตั้งแต่วันเปิดร้านเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันเปิดร้านนะมากินตลอดมากินตลอดทุกครั้งที่กลับบ้าน
ค่ะ
คือจะมาซื้อร้านนี้ตลอดนะคะ
แล้วก็น้องดาวก็มากินประจำนะคะเวลามาน้องดาว
ใช่ค่ะน้องสาวทั้งครอบครัวดีกว่า
ค่ะ <laughs> น้องดาวนี่ประจำเลย
ทุกคน อ่าเขต เขตอำเภอนาเยียนี่นะก็จะร้านเจนนี่ร้านส้มตำตีนี่นะคะขึ้นชื่อนะคะไอ้ส้มตำตีนี่ล้อกันเล่นเฉยๆนะคะแต่พอพอพออันนี้เขาติดส้มตำตี๋
ค่ะ
เออ คือ
<laughs> ลูกสาวลูกสาวคุณแม่ก็กินประจำนะคะไม่รู้ว่าเจ้าไอช่างทำเล็บไปไหนคะตอนนี้ค่ะ
เออ อ่า อ๋ออันนี้ เดี๋ยวนะคะ
ไป holiday โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานผู้จัดการทางทีมงานข่าวเรามาด้วยนะคะ วันนี้ มาจากมาจากต่างประเทศเลยนะคะ
ค่ะค่ะ เอาคุณแม่ต้องรีวิวนะคะแม่เอาผักเอาผักมาให้
อ่ะ อันนี้อร่อยไหมคะ
ผักสลัดกับผักผักบุ้ง
อ่ะชิมชิมหน่อยชิมหน่อย
ลองกินก่อนนะว่ามันอร่อยไหมครับ
อ่าการันตีหน่อย
หาชิมดูนะคะ
อันนี้ อันนี้ผู้จัดการเรามาจากต่างประเทศนะคะ อุ้ยนี่คุณ นี่ อัน อันนี้ส้นตีนอ่ะให้เลย
มือสั่น
โอ้โห
อ่ะ
มือสั่น
<laughs> อันนี้คือตำรวมนะคะร้อยยี่สิบบาทค่ะ
<laughs> หยอกหยอกนะคะ นี่ร้อยยี่สิบเยอะมากนะคะ
ได้แบบเยอะค่ะ
อืม
แซ่บบ่อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เพชรเพชรมันมากินเพชร
ล้ำ ภาษาเวียดค่ะให้ให้ต่างชาติรู้เรื่องด้วย
อร่อยไหมคะจริงๆ
เพชร
อ่ะ คุณใส่ภาษาเวียดให้ต่างชาติรู้เรื่องด้วยค่ะ
<laughs>
เราขอลายภาษานะคะ
Xin chào. Xin chào các bạn.
อ่ะ
Mời các bạn ăn mắm tôm và ăn nốm của xà và đặc sản của Thái Lan.
คือรสชาติส้มตำที่นี่แซ่บมาก
Món này ngon lắm và cay cay. Tại vì người Thái Lan và người Việt Nam, người, người Lào thích ăn cay lắm. Mời các bạn ăn nhé.
ค่ะ รู้ไหมคะว่าส้มอ่าช่องหมวยนี่ออกทั่วโลก ว่าทำไมหมวยต้องมีผู้จัดการเป็นพูดได้ถึงห้าภาษา เพราะว่าเราจะใช้หลายภาษา เพื่อให้ต่างชาติรู้เรื่องกับเราด้วยว่าเราทำอยู่ประเทศไหน
ค่ะ
ตรงนี้คืออะไรเผื่อเขามาเที่ยวบ้านเราก็จะได้รู้อ๋อออกช่องนี้มา เขาตามมาถึงนะคะ หลายคนแล้วด้วยนะคะ ที่ใช้ภาษานี้คนเขามาเที่ยวประเทศเราเขาก็รู้ว่าคนที่เวียดนาม คนที่เขมรคนที่ลาวอย่างนี้มาเที่ยวเพื่อนบ้านเรามาเที่ยวแล้วเขาจะรู้ว่าร้านนี้อยู่ตรงนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้ อันนี้อะไรเอ่ยอ่ะ
อันนี้ บุญ
บุญข้าวปุ้น
อันบุญเนี่ย
นะอันนี้ดิ
เหมือนกันอันนี้บุญนักจมนักจมว่าบุญอันบุญ
อันนี้น้ำยากะทิ
ภาษาไทยแปลว่าขนมจีน
อ๋อค่ะ
ภาษาลาวภาษาลาวแปลว่าข้าวปุ้น
<laughs>
จบลงที่ลาวนะคะจบลงที่ลาวนะคะ
เย้
โอเคค่ะชื่อ
อันนั้นก็คือน้ำยาป่า
อ่ะ อันนี้น้ำยาป่านะไม่มีกะทินะคะอันเนี้ยอ่า
ค่ะอันนี้น้ำยาปลาร้าอันนี้น้ำยากะทิมีสองน้ำยา
อ่า ก็คือร้านนี้เป็นร้านประจำของหมวยแล้วก็อย่างน้องเจมเนี่ยคือสนิทกันโดยส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือแบบถ้าไม่อร่อย เจ๊หมวยพาเที่ยวไม่พามาชิมค่ะ ใครมานาเยียต้องมานะคะ
<laughs>
ใครมานาเยียแล้วต้องถามเลยนะคะ
อำเภอนาเยียอำเภอนาเยีย
ว่าร้านอยู่ตรงไหน แชทถามหมวยได้เลยค่ะเบอร์โทรค่ะลูกเบอร์โทร
เอออยู่ในอำเภอ เบอร์โทรศูนย์แปดสี่เก้าหกศูนย์เจ็ดศูนย์สามเก้าค่ะ
ค่ะ
อำเภอนาเยียนะคะถ้าใครผ่านมาทางนี้นะคะ
อำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ค่ะถ้าใครผ่านทาง
ขอเชิญ
ค่ะถ้าใครผ่านทางนี้ฝากอุดหนุนด้วยนะคะอยู่อยู่
แวะชิมได้นะคะ ร้านตำตีค่ะ
เลยไฟแดงมาแล้วก็อยู่โค้งซ้ายมือค่ะ
ค่ะ ก็คือวันนี้ต้องขอบพระคุณน้องเจนนะคะที่ให้เกียรติคุณแม่มาทำข่าวด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะคุณแม่ชอบร้านนี้คือ ไม่ต้องจ่ายสักบาทถ้าพอใจทำให้หมดค่ะ
<laughs> ค่ะถ้าคุณแม่มาจัดเต็มตลอดค่ะ
จัดเต็มตลอดค่ะต่อให้คุณแม่ไม่เป็นนักข่าวลูกสาวก็จัดเต็มให้ตลอดค่ะ
ใช่ค่ะ
ความน่ารักของน้องเขามีเยอะ
ถ้าน้องมาก็ยิ่งจัดเต็มนะน้องน้องเย็นมาน้ำเย็นมา
เออ ค่ะนี่ค่ะน้ำเย็นน้ำหวานเนาะ
น้ำเย็นน้ำหวานค่ะ
น้ำเย็นน้ำหวานดูคลิปด้วยนะลูกว่าแม่คิดถึงนะคะ
เออ ไม่ต้องทำขาวก็จัดเต็มค่ะ
เออ ก็จัดเต็มคือสนิทกันโดยส่วนตัวแต่ว่า อันนี้ถ้าสนิทให้จะสนิทยังไงถ้าร้านไม่อร่อยเราก็ไม่นำเสนอนะคะว่ามันเสียชื่อทางช่องเราค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแม่
ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ท่านผู้ชมขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ